ขอน้ำนะฮะน้ำมาให้พระพุทธเจ้า นะครับ น้ำเย็นๆนะฮะ ลูกคอจะได้ไหลลื่น ครับขอเรียนเชิญ นายกนะฮะคุณประสานวิมลคุณประสานวิมลนะครับจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเลยนะครับ เนรอีกองค์ไปไหนเนี่ย หายไง เนรหายก็องค์แล้วอ๋อ ไอ้เลิกไอ้ถุงขนมได้แล้วมานั่งตรงนี้เลย มานั่งตรงนี้เลยจ้ะ มา นั่งเฉยๆนั่งอย่างนี้ ครับก็พร้อมแล้วขอเชิญ ทุกท่านตั้งใจนะครับ กราบพระรับศีลตามลำดับพร้อมกันครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ กราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอเชิญทุกท่านอารัธนาศีลพร้อมกันนะครับ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยมปิมยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุลาเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ สาธุพระมาจะโรกาธิปติสัมปติกอัญชริยทิวรังอัยาจัตถะ สันติทะตัตตะปะปะละชะขะชาติกาเทเสตุธมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสสรันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาอานิสงส์แห่งการบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศกรณกัปปนาผลให้แก่ผู้ดับชีพวายชน ไปยังปรโลกเบื้องหน้า ต่อสนองศรัทธาของท่านเจ้าภาพ โดยสมควรแก่กาลเวลา ตามที่ท่านทั้งหลายมาระลึกนึกถึง โยมคุณแม่เกษตรทองคำขาวซึ่งได้ร่วงรับพัดพราก จากญาติพี่น้องและท่านที่เคารพนับถือการจะ หลับไม่ตื่น จะปอปลุกเท่าใดท่านก็คงไม่ฟื้นคืนมาอยู่กับเราท่านทั้งหลายได้อีก อาศัยเหตุที่ท่านผู้ร่วงรับเป็นคนดีดังมีคำโบราณท่านกล่าวว่า อันคนดีอยู่ที่ไหนใครก็รัก จากเขาก็อะไร ตายก็มีคนเสียดายคิดถึง การจะหักห้ามจิตใจมิให้หวั่นไหวหรือโศกเศร้าเสียใจในการจากไป ท่านคงจะห้ามมิได้เข้าลักษณะว่า จะห้ามน้ำตามิให้ไหลจะห้ามหัวใจมิให้สะท้อน ย้อนระลึกนึกถึงโยมคุณแม่เกษตรทองคำขาวผู้จากไป ห้ามมิได้แน่ แท้จริงเรื่องความเป็นความตายแม้จะทราบกันอยู่โดยทั่วไปว่าเป็นธรรมดาของชีวิตเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นแล้วก็ตก ทำไมเราจึงไม่หวั่นไหวหรือโศกเศร้าเสียใจในการจากไปของสิ่งเหล่านั้น ก็เพราะอาศัยความคุ้นชิน และเข้าใจในกฎของธรรมชาติว่า ทุกสิ่งมีปกติเป็นเช่นนั้นแต่สำหรับชีวิตเป็นสิ่งที่ผูกพันใกล้ชิดลึกซึ้งยากที่จะ วางลงตรงตก ที่เรียกกันว่าห่วง เมื่อประสบพบเข้าหรือพลัดพรากจากกันโดยกระทันหัน ขาดการซักซ้อมเตรียมจิตเตรียมใจ ก็เป็นเหตุให้หวั่นไหวตามวิสัยปุถุชน ความตายเป็นสมบัติของทุกชีวิตที่ติดตามมาตั้งแต่เกิด เกลียดก็ต้องพบชอบก็ต้องเจอจะหลบลี้หนีไม่ได้อุทธรณ์ฎีกาหรือต่อรองขอร้องไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อที่สุดมาถึงก็จำต้องจากกันไป บางคราวพ่อแม่ตายก่อนลูกบางครั้งลูกตายก่อนพ่อแม่เอาแน่ไม่ได้ บางรายตายพร้อมกันทั้งพ่อแม่ลูกก็มี อย่างไรก็ตามท่านบอกว่า จากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจ จากกันยามตายได้เห็นน้ำตาอันน้ำตาเป็นเครื่องวัดค่าราคาคน คนไม่ดีย่อมไม่มีใครหลั่งน้ำตาให้ พวงมาลัยก็ดีพวงหรีดก็ดีที่ท่านทั้งหลายนำมามอบแก่ท่านเจ้าภาพนั้น มิได้เป็นการอาลัยผู้ตายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องแสดงน้ำใจหรือวัดน้ำใจของท่านผู้อยู่ด้วย อันน้ำใจเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มากบันดาลได้ทุกอย่าง ยากที่จะหาน้ำใดเสมอเหมือน ดังท่านกล่าวไว้ว่าน้ำบ่อน้ำคลอง ยังเป็นรองน้ำใจน้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจ ไม่ได้ คนจะดีเพราะว่ามีน้ำใจ คนจะร้ายเพราะน้ำใจไม่มี ยามใดเล่าที่เราควรจะแสดงน้ำใจและเห็นใจกัน ท่านสอนไว้ดูเพียงสามยามคือ 1ยามจน 2ยามเจ็บ 3ยามจาก ทั้งสามยามนี้แหละจะเป็นโอกาสหรือเครื่อง หรือเวลาพิสูจน์น้ำใจกัน ยามยากจนขัดสนมีผู้ใดเกื้อกูลเจือจุนอนุเคราะห์สงเคราะห์เราบ้าง ยามเจ็บไข้ได้พยาธิคอยเยี่ยมยามถามข่าวสาร ทุกสุขดิบเราบ้าง และสุดท้ายยามจาก หมดลมแล้วยังจะมีใครร่วมอะไรในการจากไปของเราบ้าง จึงสรุปได้ว่าพวงหรีดดอกไม้พวงมาลัยและอื่นๆที่ท่านทั้งหลายได้นำมาเป็นจำนวนมาก เป็นเครื่องวัดถึงค่าหรือราคาของผู้จากไป และวัดน้ำใจของผู้อยู่ข้างหลัง ดังที่ท่านทั้งหลายได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ก็เป็นเครื่องวัดถึงคุณธรรมและเมตตาและกรุณาธรรมที่มีต่อ ท่านเจ้าภาพและผู้วายชน ฝ่ายใดดับชีพวายชนไปแล้วนั้นวิธีมีอยู่เพียงอย่างเดียว คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้ เรียกโดยภาษาซึ่งเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า ปุพพเปภวี ทักษิณานุปทานกิจดังที่ท่านเจ้าภาพ ได้ทำอยู่ณบัดนี้ การทำบุญอุทิศแบ่งออก ไปมีวิธีทำเป็นสองสถานคือ บุตรธิดาทำให้แก่มารดาบิดาเรียกว่ากตัญญูกตเวที มารดาบิดาทำแก่บุตรธิดาเรียกว่า บุตรสังคหะ อาจารย์ทำแก่ศิษย์เรียกว่าศิษย์สังคหะ ศิษย์ทำแก่อาจารย์ เรียกว่ากตัญญูกตเวที สามีทำให้แก่ภรรยาเรียกว่าภาระสังคหะ ภรรยาทำให้แก่สามีเรียกว่าสามีสังคหะ มิตรทำให้แก่มิตรเรียกว่ามิตรสังคหะ เรียกง่ายๆว่าตอบ ตอบบุญแทนคุณบูชาคุณ เป็นเรื่องที่ผู้น้อยทำแก่ผู้ใหญ่และสงเคราะห์ ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่พึงทำแก่ผู้น้อย หรือคนเสมอกันพึงกระทำแก่กัน การทำบุญอุทิศให้กันนั้นนอกจากจะเป็นการแสดง กตัญญูกตเวทีและ สงเคราะห์กันแล้ว ยังเป็นโอกาสให้ได้บำเพ็ญกุศลอีกด้วย นับเป็นประเพณีอันดีงาม ในเปตวิสัยนั้นไม่มีการทำมาหากินไม่มีการค้าขายไม่มีการทำไร่ไถนาเหมือนมนุษย์โลกนี้พวกเปรตเหล่านั้นต้องอาศัยผลทานที่ญาติอุทิศไปให้ ก็พากันได้รับความเดือดร้อนทุรนทุรายมีอาการต่างๆเพราะอดอยากข้าวปลาอาหารเป็นต้นฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสประพันธ์คาถาดังที่ได้อัญเชิญมาตั้งไว้ณเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า อัคาเสเมอากาเสเมยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสสารัง ดังนี้เป็นต้น แปลว่า เมื่อบุคคลหวนลึกถึงอุปการะคุณที่เขาได้กระทำไว้แก่ตนแล้วว่า เขาได้ให้สิ่งเหล่านั้นแก่เราได้ทำสิ่งนี้แก่เรา คนนั้นเป็นญาติมิตร และสหายของเราดังนี้ เพื่อให้ทักษิณานุปทานอุทิศให้แก่ชนเหล่านั้นผู้ละไปแล้ว การบำเพ็ญบุญกุศลดังกล่าวมา คือการอุทิศบุญ ผลบุญไปให้แก่เปตชน ดังที่ท่านเจ้าภาพกระทำณเวลาวันนี้แหละ จะเป็นพลวปัจจัยสนับสนุนให้เปตชนผู้เป็นญาติของท่าน และจะเป็นปัจจัยให้ท่านเจ้าภาพได้มี ส่วนเสวยผลแห่งบุญกุศล พ้นจากความทุกข์ในอบายภูมิตามเจตนารมณ์ ดังที่ตั้งไว้ทุกประการ รับประทานชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
น้องๆมานั่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุขินัง วัตเมธนัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ทุติยามปิ สุขินัง วัตเมธนัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ตติยามปิ สุขินัง วัตเมธนัง วัตถุทานัง ปัจจยทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ และกล่าวคำเดียวครับกล่าวว่าตามนะครับ ถวายพระป่า อิมานิมยังพันเต ปังสโกลติวรานิ สัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสโกลติวรานิ ปฏิคันนาโต อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญอ้าวถวาย